วิธีซ่อมและแก้ซิปที่มันหลุดออกจากกันนะครับ นี่มันแยกออกแบบนี้นะครับ นี่ครับมันจะแยกออกจากคู่ของมันนะครับ ก็วิธีการก็ไม่ยากครับ แต่เราต้องมีอุปกรณ์ก่อนนะครับ สิ่งแรกที่ต้องใช้คือคีมปากแหลมนะครับ ไขควงนะครับ มีเล็กกลางใหญ่นะครับ เลือกใช้ตามขนาดนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นซิปกระเป๋าเสื้อนะครับเลยมันจะตัวเล็กหน่อยนะครับ แล้วก็ซิปทั่วไปเป็น Zip กางเกงหรือว่าซิปกระเป๋าตัวอื่นมันก็จะเป็นตัวใหญ่อย่างนี้นะครับ ถ้าตัวใหญ่แล้วก็จะใช้ไขควงงัดนะครับ ก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับ แต่นี่มันเป็นเสื้อนะครับ มันจะตัวเล็กนะครับ อาจจะใช้ไขควงวัดไฟหรือไขควงเล็กๆนะครับ ทำการอ้าออกได้เลยนะครับ นี่ครับที่มันหลุดออกครับ เราต้องอ้าก่อนนะครับ เพื่อจะเอากลับเข้าไปใส่ใหม่นะครับ ครับตัวเล็กมันจะทำยากหน่อยนะครับ อาจจะต้องใช้ไขควง2อันนะครับ ช่วยกันงัดนะครับ ค่อยๆอ้าออกแบบนี้นะครับ อย่าอ้ามากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหักนะครับ นี่ครับมันจะอ้าได้นะครับ อุ้ย <laughs> เกือบหลุดนะครับ พอมันอ้าขึ้นมาแล้วก็ ค่อยๆนะครับ มันต้องใช้ไขควง2ตัวนะครับ ครับมันก็เขาจะทำเผื่อไว้ให้อ้าอยู่แล้วนะครับ ครับพออ้าได้เราก็จะเอาทำการยัดเข้าไปนะครับ ตัวนี้มันก็จะเข้าได้ง่ายๆ แล้วก็ทำสายตัวนี้ให้มันตรงก่อนนะครับ เอามาใกล้ๆตรงขอบสุดนี้นะครับ แล้วก็จะทำการบีบนะครับ จะใช้คีมปากแหลมค่อยๆบีบนะครับ ตัวเล็กเนี่ยมันจะทำยากนะครับ บีบไปนิดนึงก่อนนะครับ ครับ มันยังจะแตกไม่เป็นไรนะครับ นี่แล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งมาบีบตรงด้านหลังนะครับ ด้านหลังของซิปนะครับ ค่อยๆบีบลงไปนะครับ อย่าบีบแรงนะครับ เดี๋ยวถ้ามันไม่เข้าเดี๋ยวเราค่อยบีบอีกนะครับ แต่เดี๋ยวเราลองรูดดูนะครับ รูดไปจนสุดก่อน ให้มันสุดก่อนนะครับ ตอนนี้ สุดขีดแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ ว่ามันกินไหมฮะ ดึงไปจนสุดแล้วนะครับแล้วก็ ดึงขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ เกิดถ้ามันยังไม่ได้แล้วก็มาปรับขอบตัวนี้นะครับ ค่อยๆบีบให้มันเข้าที่นะครับ นะครับง่ายๆครับ ทุกท่านทำได้นะครับทุกคนทำได้นะครับ อันนี้นะครับ นะครับเวลา หนีบแล้วมันจะแตกมาครับวิธีการซ่อมนะครับถ้ามันยังไม่เข้านะครับ ฉะนั้นถ้าแตกแบบนี้เราต้องบีบตรงข้างหลังนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ไปข้างหน้านะครับแต่ต้องบีบตรงข้างหลังตรงนี้นะครับ ตอนนี้แตกแค่มันครับเดี๋ยวเราค่อยรูดใหม่นะครับ นะครับบีบตรงหัวมุมนี่นะครับ นิดนึงปุ๊บแล้วก็มาบีบตรงหัวมุมนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับอันนี้มันก็จะรู้สึกว่ามันจะแน่นขึ้นละ นี่ก็ เอามาข้างสุดเลยครับ นี่เมื่อกี้รู้สึกว่าผมจะบีบแรงไปหน่อยนะครับ อันนี้เข้าแล้วครับเห็นไหมครับ อันนี้ไม่แตกแล้วครับ นะครับถ้าเกิดว่าใครทำแล้วมันแตกนะครับ ก็มาแก้ตรงจุดเมื่อกี้นะครับ นะครับ เรียบร้อยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ